วันนี้เราจะมากินหอยดองจ้าของสถานีแม่กลองจ้ะ บอกเลยว่าเห็นพี่โอกินแล้วอยากด้วย ดิฉันก็เลยจัดมาเลยค่ะ นี่คือเครื่องยำต่างๆ แล้วที่ฉันจะเอาใส่ก็มีหอมแดง ใบมะกรูด พริก แล้วก็ตะไคร้นะคะ ถ้าใครยำไม่เป็นเขาจะมีสูตรหรือวิธียำบอกอยู่ซองเนาะ แกดูตัวหอยตัวใหญ่มาก เน้นๆ หอยใหญ่จริงเธอ สถานีแม่กลองสะอาด ถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ แล้วก็คือจะบอกว่ารสชาติกลมกล่อมไม่ต้องบีบอะไรใส่เลยนะคะ ดิฉันใส่ไปก็มีพริกมีเครื่องต่างๆ ตามที่เห็นไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะ เพิ่มก็แค่พริกผง เพิ่มความแซ่บนั่นเองค่ะ คนให้เข้ากัน โคเลโคเลโคเลนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน โอ้ย พากไปน้ำลายแตกไป เพิ่มพริกผงค่ะ เพิ่มความแซ่บความเผ็ดอีก ดี ปะ เข้าไปกินกันเลยเนาะ ใผอยากลองกะกดสั่งเด้อในตะกร้า ทิ้งพิกัดไว้ละ กดสั่งมาซิมเลย อร่อยมากแก ฉันบอกเลย
มาค่ะทุกคน หอยดอง ผัก กระถิน แตง แล้วก็หัวหอมนะคะ มากินกันเลย ความแซ่บ ความนัว อร่อยมาก แมงวันตัวเดียวนี่แหละ บินอยู่นี่เบิดมื้อ เธอ เน้นๆ เน้นๆ อร่อย หอยสดมาก ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ดี หอยตัวใหญ่ เนื้อแน่น อร่อย พิกัดกด